Siam Premium Outlets นะครับปีนี้มีระยะ 21 โลด้วยบรรยากาศดีมากสำหรับท่านใดยังไม่เคยมานะครับอยากจะลองเชิญชวนให้มาในเช้าๆของวันหยุดแบบนี้นะครับห่างกรุงเทพมาประมาณขับรถครึ่งชั่วโมงหรือว่ามานอนพักโรงแรมแถวนี้ก็ได้สะดวกมากเลยครับรับประทานอาหารเดินช้อปปิ้งรอบๆบรรยากาศนอกเมืองแบบนี้ดีมากเลยครับ
วันนี้มาวิ่ง half นะคะ เป็นครั้งแรกของสยามเอาท์เลทที่จัดระยะฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็รู้สึกว่า เส้นทางก็จัดสรรได้สนุกขึ้นนะคะสำหรับอาหารน้ำนี่คือแบบเต็มที่มาก ก็ใครที่เป็นสายชิลก็แวะมาวิ่งที่นี่รับรองว่าสนุกนอกจาก กินขนมกินอะไรอิ่มแล้วยังได้ช้อปปิ้งด้วยนะคะ
หายเหนื่อย ชื่นใจมาก
งานวิ่งสยามพรีเมียมเอาท์เลทก็โอ้โหตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเป็นงานแรกของพวกหนูสองคนด้วยแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็มาวิ่งบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็งานจัดดีมากเลยเนาะ
ตอนเช้าพิธีกร Energy ดีมากเลยค่ะ ตื่นเลย
สนุกมากครับ
Thank you very much to Siam Premium Outlets for putting on a great show and all the sponsors. And it's great to see so many people up out early on a Sunday morning. So thank you so much.
Hello, Thailand. Good crowd, good course, but very hot conditions. Thank you, and I look forward to the next time racing here.
Everyone seems to being enjoy.
อย่าลืมมาวิ่งกันในปีหน้านะครับ